สวัสดีค่ะ ช่องยายวันพัทยาชาแนลนะคะ วันนี้ยายวันก็มีสิ่งดีๆนะคะ ที่มานำเสนอให้ FC หรือว่าพี่น้องทุกๆคนนะคะ ที่ยังไม่รู้จักแล้วก็มารู้จักกับต้นพืชชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีสรรพคุณมากมาย บางบ้านอาจจะเคยเห็นนะคะ ก็คือต้นเบญจรงค์5สีนะคะ แต่บางคนว่าเป็นจังไดเนาะต้นเบญจรงค์นี่ แต่อีกบ้านบางที่เนาะก็จะเรียกกันว่าอ๋อมแซบ อ๋อมแซบนะคะตำลึงหวานนะคะ แล้วก็ชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือต้นลืมผัว มันเป็นยังไงเนาะลืมผัวนะเดี๋ยวยายวันจะคุยให้ฟังนะคะ แล้วก็บุษบาริมทาง บุษบาริมทางนะคะ ก็มีหลายๆชื่อนะคะที่แต่ละคนจะเรียกแต่ละพื้นที่เนาะเรียกว่าพื้นที่กันแล้วกันเนาะเรียกว่าพื้นที่กันแล้วกันแต่ทุกคนจะเรียกเนาะคำว่าเบญจรงค์5สีเนาะก็มาจาก5สีนะคะ ก็จะมีสีขาวนะสีขาวขาวอมม่วงเนาะขาวอมชมพู ขาวอมฟ้า ขาวอมเหลืองเนาะก็จะเป็นเบญจรงค์5สี แล้วคำที่ว่าอ่อมแซบเนาะอ่อมแซบก็มาจากคงรู้นะคำว่าอ่อมแซบก็มาจากภาคอีสานเนาะเขาก็นำไปใส่แกงอ่อมแกงอะไรเนี่ยเพราะมันจะมีรสหวานเนาะงั้นก็เขาก็อีกบ้านหนึ่งจะเรียกว่าผักตำลึงหวานนะคะ ก็จะมีรสหวานนิดๆนะคะ ถ้าเราทำไปปรุงเป็นอาหารนะคะ ส่วนมากเขาจะใช้ยอดอ่อนดอกเนาะใบนะ ก็จะออกหวานๆจะมีรสที่อร่อยนะคะ ก็สรรพคุณเนาะเป็นผักพื้นบ้านสารพัดประโยชน์นะคะ สรรพคุณนะคะก็เป็นยาสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะ ก็จะมีหลายๆอย่างนะคะที่ทำให้ร่างกายเรากินแล้วแข็งแรงนะ ก็จะมีประโยชน์เกี่ยวกับผู้หญิงเนาะไม่งั้นก็ไม่ลืมผัว <laughs> ใช่ไหมเนาะสรรพคุณก็จะขับพิษไข้นะคะ ขับพิษไข้ ขับพยาธิบำรุงเลือด บำรุงสายตานะคะ บำรุงร่างกาย แล้วก็ยังมีบรรเทาอาการหอบหืดด้วยนะคะ ก็จะเป็น ก็จะเป็นพืชนะที่ออกตามทางเนาะไม่งั้นเขาก็ไม่เรียกว่าบุษบาริมทางเนาะสมัยเมื่อก่อนเราจะหาง่ายมากนะใครก็จะเห็นข้างทางเขาก็จะออกตามทางแต่ ปัจจุบันนี้หายากมากเลยเพราะว่าเราไปหาไหนไม่ได้เนาะก็จะมีการคุมพืชคุมยาอะไรหลายๆอย่างมันก็หายากนอกเสียจากว่าเราต้องหามา ไว้เก็บรักษานะคะเก็บรักษาเราต้องหามาเก็บรักษาไว้เพื่อจะไม่ให้มันสูญพันธุ์นะคะ เบญจรงค์ 5สีหรืออ๋อมแซ่บนะคะจะมีลักษณะเป็นพุ่มเตี้ยๆนะคะ มีพุ่มเตี้ยๆเนาะ จะสูงได้ก็ประมาณ 2.5 เมตรนะสูงเสร็จแล้วเราก็จะทำเป็นลานเป็นค้างเป็นอะไรก็ได้เนาะที่ให้เขาเลื้อยอยู่ข้างบนเป็นพุ่มนะคะ ก็ จะขยายพันธุ์ด้วยการ ปักชำกิ่งนะคะปักชำกิ่งหรือว่าเมล็ด เนาะ หรือว่าเมล็ด เพราะว่าในดอกเขาก็จะมีเมล็ดนะคะมีช่อเหมือนที่ยายวันให้ดูเมื่อกี้นะเนาะก็จะเป็นช่ออย่างนั้นช่อดอกใบเนาะเราก็สามารถมาทำเป็นอาหารได้จะทำเป็นแกงอ่อมเนาะแกงอ่อมเวลาเราใส่แล้วมันเนี่ยในช่ออย่างเงี้ยนะเห็นไหมแล้วก็มาทำเป็นอาหารได้นะแล้วเราก็ เอามาปรุงเป็นอาหารดอกใบนะก็ทำเป็นผัดน้ำมันหอยได้แกงจืดได้นะ ผักจิ้มเนาะ จิ้มผักลวกผักนะคะ เราก็สามารถมาทำเป็นอาหารปรุงอาหารได้นะคะอันนี้คือต้น อ๋อมแซ่บหรือเบญจรงค์ 5สีตำลึงหวานนะคะตำลึงหวานก็จะมีรสชาติคล้ายๆกับตำลึงบ้านเรานี่นะคะเห็นเป็นยังไงก็กดไลค์กดติดตามนะคะกด Subscribe ให้เยาวันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ